สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐบึงกลุ่มนะคะ วันนี้จะอัปเดตต้น เพาะ มะม่วงและเพาะ ทุเรียนนะผู้ชมนะเพาะเมล็ดมะม่วงกับเพาะเมล็ดทุเรียนนะผู้ชม ก็ บางส่วนที่เอามาเพาะเมล็ดก็ แตก ต้นอ่อนนะผู้ชมเนาะ แต่ส่วนตรงนี้ก็เพิ่งจะ เพาะเมล็ดนะผู้ชมเอาเมล็ดแกะเมล็ดมา ไว้ให้เพาะให้แตกยอดนะผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เพาะแตก ต้นอ่อนแล้วผู้ชม ส่วนไอ้นี่ผู้ชมเนาะไอ้ มะม่วงเนี่ยก็ ไม่ถึงเดือนนะผู้ชมแตกเร็วมากนะ เพราะต้นมะม่วงเนี่ยไม่ถึงเดือนเนี่ย ก็แตกแล้วแตกต้นอ่อนแล้วผู้ชม ส่วนทุเรียนเนี่ยผู้ชม นี่ก็เพาะเป็น9 เดือน 10 เดือนแล้วผู้ชมเนาะ9 เดือน 10 เดือนแต่ต้องการให้ต้นแข็งแรงผู้ชม เวลาไปปลูกลงดินจะได้ไม่ เหี่ยวผู้ชมต้นไม่เหี่ยว ถ้าต้นไม่เหี่ยวใบก็ไม่เหี่ยว มาดูที่เราเพาะ ต้น เขาเรียกว่า ต้นมะม่วงแฟนซีเสียบข้างผู้ชมตอนนี้ติดแล้วผู้ชมเนาะนี่ก็คือเริ่มจะแตก ยอดอ่อนกิ่งแตกยอดอ่อนนะผู้ชมนะเริ่มจะแตกยอดแล้วนะ อันนี้ก็ ยังไม่แตกนะผู้ชมนะ ส่วนอันนี้ผู้ชม อันนี้ยังไม่แตกยอดแต่ว่า ไม่เหี่ยวไม่แห้งแสดงว่าติดนะผู้ชมนะ โอเคนะคะผู้ชม มาดูต้นทุเรียนต้นนี้ผู้ชม ต้นทุเรียนต้นนี้ แตกยอดแตกกิ่งผู้ชมแล้วก็มีกิ่งใหม่ด้วยนะผู้ชมนะ แตกยอดแตกกิ่งนะผู้ชม ได้กินลูกแน่นอนนะผู้ชมต้นนี้นะ ผู้ชมนะ โอเคนะคะผู้ชม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้วันเสาร์ผู้ชมฝนเริ่มตกแล้วผู้ชมนะเดี๋ยวขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะผู้ชมขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ